ด่วนผู้จัดการ เอส กันตพงศ์ชี้แจงล่าสุดอยากให้ทราบโดยทั่วกัน ล่าสุดทางทีมงานได้รับรายงานว่าในไอจีส่วนตัวของปอยผู้จัดการส่วนตัวเอส กันตพงศ์ได้ออกมาชี้แจง หลังจากที่มีสื่อช่องหนึ่งได้ออกมาบอกว่ารู้สึกตัวแล้วได้ข้อมูลมาจากผู้จัดการส่วนตัว โดยเธอได้ยืนยันว่าไม่เคยให้ข้อมูลใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเจ้าตัวได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า จากที่สื่อมวลชนบางสำนักได้อ้างอิงว่า มีข่าวอัปเดตอาการของเอสในทิศทางต่างๆ ซึ่งทราบมาจากทางผู้จัดการส่วนตัวนั้น ปอยขอบอกตรงนี้นะคะว่าปอยยังไม่เคยให้สัมภาษณ์ใดๆได้ แต่บอกว่าให้ติดตามอาการจากภรรยาเอส ซึ่งปอยยังคงยืนยันว่าการให้ข่าวเป็นสิทธิ์ของทางครอบครัวน่าจะดีกว่านะคะ